สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าองค์การอนามัยโลกได้ออกประกาศย้ำเตือนเกี่ยวกับโรคร้ายแรงที่เรียกว่าโรคเหงาหลับซึ่งอาจถึงแก่ชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาซึ่งโรคนี้ก็บอกว่ามีแมลงวันเซซีเป็นพาหะแพร่เชื้อแมลงวันชนิดนี้จะกัดและดูดเลือดมนุษย์หรือสัตว์ได้เมื่อมันกัดและดูดเลือดสัตว์ที่มีเชื้อปรสิตที่ก่อโรคเหงาหลับจากนั้นไปกัดคนก็จะแพร่เชื้อสู่คนได้แมลงวันเซซีมักพบในทวีปแอฟริกาเขตประเทศที่อยู่ใต้ทะเลทรายซาฮาราผู้เดินทางไปยังพื้นที่เหล่านี้อาจเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้แต่ผู้ที่มีความเสี่ยงมากที่สุดคือผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวโดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมประมงหรือว่าล่าสัตว์ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนหรือว่ายาที่สามารถป้องกันโรคนี้ได้โรคเหงาหลับได้ชื่อมาจากอาการอย่างหนึ่งของโรคซึ่งคืออาการนอนหลับไม่สนิทหรือมีรูปแบบการนอนหลับที่ผิดปกติผู้ที่ติดเชื้ออาจใช้เวลานานหลายเดือนหรือว่าหลายปีกว่าจะแสดงอาการป่วยและเริ่มมีอาการแสดงก็ว่าร่างกายกำลังอยู่ในภาวะติดเชื้ออย่างรุนแรงโรคเหงาหลับมีสองประเภทโดยตั้งชื่อตามถิ่นกำเนิดของโรคผู้ป่วยทั้งสองกรณีอาจจะจับสังเกตว่าตัวเองเกิดโรคเหงาหลับนะครับต่อเมื่อโดนแมลงวันเซซีกัดเพราะจะทำให้รู้สึกเจ็บมากกว่ายุงกัดหลายเท่าซึ่งบางครั้งจะทำให้เกิดรอยแผลบวมแดงนะครับซึ่งโรคนี้มีถิ่นกำเนิดอย่างที่บอกนะครับว่าสองประเภทนั่นก็คือแอฟริกันตะวันออกและก็แอฟริกันตะวันตกนะครับตามรายงานของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาโรคเหงาหลับแบบแอฟริกันตะวันออกนั้นจะมีอาการหลังจากโดนแมลงวันกัดหลายสัปดาห์ได้แก่มีอาการไข้ปวดศีรษะรุนแรงอ่อนเพลียอย่างมากหงุดหงิดง่ายต่อมน้ำเหลืองบวมโตปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและก็ข้อนอกจากนี้ผู้ป่วยบางคนยังมีผื่นคันขึ้นตามผิวหนังและหากเชื้อโรคนี้เข้าไปถึงระบบเส้นประสาทส่วนกลางของร่างกายผู้ป่วยอาจมีอาการสับสนมากขึ้นบุคลิกภาพแปรปรวนและมีปัญหาระบบประสาทอื่นๆนอกจากนั้นยังได้มีการออกคำเตือนเกี่ยวกับโรคทั้งสองชนิดนี้ว่าหากไม่ได้รับการรักษาการติดเชื้อจะรุนแรงขึ้นและอาจเสียชีวิตภายในไม่กี่เดือนหากสังเกตเห็นอาการและสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคเหงาหลับก็ควรไปพบแพทย์ทันทีซึ่งสามารถวินิจฉัยโรคได้ด้วยการตรวจเลือดและเจาะไขสันหลังหรือว่าตัดชิ้นเนื้อนั้นไปตรวจนะครับส่วนผู้ที่มีแผนท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงติดโรคเหงาหลับแนะนำให้เตรียมการพร้อมหลายประการนะครับเช่นสวมเสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายได้ดีและมีความหนาพอสมควรเนื่องจากแมลงวันเซซีสามารถกัดทะลุผ้าเนื้อบางได้อีกทั้งควรงดเว้นเสื้อผ้าสีฉูดฉาดหรือว่าสีมืดทึบเพราะสีสันที่สดใสหรือว่าสีเข้มจะดึงดูดแมลงวันเซซีได้ดีนอกจากนี้ควรตรวจสอบยานพาหนะทุกครั้งที่ออกเดินทางว่ามีแมลงวันเซซีอยู่ภายในห้องโดยสารหรือไม่เพราะแมลงวันชนิดนี้ชอบยานพาหนะที่เคลื่อนไหวได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไล่แมลงหรือว่าหลีกเลี่ยงพุ่มไม้ต่างๆเพราะแมลงวันเซซีชอบอยู่ตามพุ่มไม้ในช่วงที่ร้อนที่สุดของวันแต่จะไล่กัดเมื่อถูกรบกวนนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับโรคที่น่าสนใจ และก็ดูเหมือนโรคที่น่ากลัวนะครับนั่นก็คือโรคเหงาหลับซึ่งมีพาหะนั่นก็คือแมลงวันเซซีนะครับแต่ว่าโรคนี้ตอนนี้ก็เกิดขึ้นแถวทวีปแอฟริกาใครที่ไปเที่ยวในพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็คงจะต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ